คาราบาวเปิดตัว Carabao เซเว่น A-Side Cup สองพันยี่สิบห้า ศึกฟุตบอล เจ็ด คนใหญ่สุดในไทย ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สาม ล้านบาท พร้อมพาทีมแชมป์บินชม CarabaoCup นัดชิงที่อังกฤษ โดยปีนี้จับมือ English Football League และสมาคมกีฬาฟุตบอล เจ็ด คน คัดเลือก สิบเจ็ด สนามแข่งขันการันตีมาตรฐานระดับโลก เปิดรับสมัคร สองร้อยห้าสิบหก ทีมจากทั่วประเทศ แข่งรอบชิง สิบสี่ ธันวาคมที่ภูเก็ต พร้อมกิจกรรมแฟนบอลตลอดรายการภายใต้แคมเปญเชียร์บอลเชียร์บาว ผู้ที่สนใจสามารถติดตามทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล เจ็ด คน Carabao เซเว่น A-Side Cup สองพันยี่สิบห้า รวมถึงกิจกรรมดีๆจากเครื่องดื่มคาราบาวได้จาก Facebook Fanpage คาราบาวสปอร์ต หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท คาราบาว ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่สี่นะครับที่การแข่งขันคาราบาวครับ Seven a Side Cup ได้เกิดขึ้นก็ยิ่งยิ่งปปีมากขึ้น ความพร้อมของเราก็มากขึ้นนะครับ ปีนี้เอ่อ มาสนามที่ได้ถูกได้รับการคัดเลือกเข้ามาจัดทั้งหมด สิบเจ็ด สนามเนี่ยเป็นสนามที่ได้รับมาตรฐานการรับรองจาก อี เอฟ แอล หรือ English Football League นะครับที่ได้เป็นการตรวจสอบแล้วแล้วก็เป็นมาตรฐานที่ สมคุณค่ากับการจัดฟุตบอลคาราบาวครับนะครับแล้วก็จะมีทีมเข้ามาเตะทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก ทีม แล้วก็จะเป็นทีมคนรุ่นใหม่ๆนะครับเพราะปีนี้เป็นปีที่ สี่ แล้วคนเก่าๆก็ผ่านไปก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาและที่สำคัญก็คือผู้จัดหรือว่าครู supporter ก็เป็นตัวแทนของสมาคมฟุตบอล เจ็ด คน อีกหน่อยกีฬาฟุตบอล เจ็ด คนก็จะเป็นกีฬาระดับชาติขึ้นมา ก็มีการแข่งขันระดับประเทศนะครับคาราบาวก็จะอยู่เบื้องหลัง เป็นเวทีสำหรับน้องๆที่เข้ามาเตะแล้วก็ไปเป็นตัวแทนของชาติต่อไปในอนาคตครับ อี เอฟ แอล เขามีความภูมิใจนะครับที่พอเราจับมือกับเขาในการทำถ้วยคาราบาวครับ แล้วเราก็ ใช้สิทธิประโยชน์ทั้งหมดที่เราได้จากเขาเนี่ยมาพัฒนากีฬาฟุตบอลไทย อย่างเช่นว่ามีการส่งโค้ชจากสโมสรประเทศอังกฤษเข้ามาสอนโค้ชบ้านเรานะครับมีการส่ง legend นะครับแต่ละปีมี legend ที่เป็นชื่อเสียงดังๆ มากมาย อย่างเช่นปีที่ผ่านมาก็ปีเตอร์ชไมเคิลก็มาอยู่ที่นี่นะครับมาเป็นตัวแทนของ อี เอฟ แอล เพื่อมอบถ้วยแล้วก็เป็นผู้ชมการแข่งขันตลอดการแข่งขันแล้วครับแล้วก็สำหรับปีนี้ที่สำคัญคือเราจะย้ายไปเตะกันที่ชิงนัดชิงแชมป์กันที่จังหวัดภูเก็ต legend ก็จะตามไปที่ภูเก็ตด้วยซึ่งจะเป็นใครเดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับ มาตรฐาน สิบเจ็ด สนามนี่ก็เราตรวจสอบแล้วนะครับก็คือรองรับผู้คนได้จำนวนมาก แล้วก็เราต้องใช้พื้นที่นะครับในการจัดการแข่งขัน ถ้าใดใครได้เข้าไปชมก็จะจะทราบว่ามันมี ที่สำหรับอำนวยการลงทะเบียนมีระบบคอมพิวเตอร์มีอะไรที่สมบูรณ์ถาวรที่สุดเราต้องแน่ใจว่า สิบเจ็ด สนามเนี่ยพร้อม แล้วก็พร้อมในการเรื่องของที่จอดรถ ในเรื่องของที่สันทนาการในที่พักผ่อนเพราะนักฟุตบอลเตะบอลแล้วก็ต้องมีที่พักผ่อนนะครับทุกอย่างเนี้ยมีความพร้อม เราก็อำนวยความสะดวกให้เขาได้เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด สนามที่ได้เป็นตัวแทนของ สถานที่จะจัดการแข่งขันครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณทางคาราบาวนะครับที่ให้ความไว้วางใจทางไทยรัฐเป็นปีที่ สอง ติดต่อกันนะครับ ซึ่งปีนี้เราก็พอเราทำเป็นปีที่ สอง แล้วเนี่ยเราก็ก็รู้นะครับว่าเราต้องทำอะไรมีอะไรที่ต้องเสริมต้องเติม หรือว่าต้องเพิ่มมาจากปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเรามีประสบการณ์มาก็เต็มที่ครับ แล้วก็ทางเรารับประกันว่ามีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นนักฟุตบอลนะครับอาจจะเป็นอดีตนักฟุตบอลเพราะว่าพอ Seven-a-Side Cup จะจะมีเด็กรุ่นใหม่นะครับอย่าง มีนักเรียนวัดสุทธิบ้างอะไรบ้างโผล่เข้ามาอันนี้ก็ดีเป็นเด็กรุ่นใหม่ส่วนบางทีก็เป็นรุ่นเก่าๆที่อาจจะเป็นเอ่อเขาเรียก provincial league นะครับก็ถือว่าเกษียณตัวสำหรับฟุตบอลเดินเดินสายรุ่นใหญ่ก็มาเล่นกับเรานะครับอันเนี้ยเขามีรางวัลที่เขาอยากได้มากคือการได้ไปดูบอลที่ประเทศอังกฤษก็ได้มาร่วมครับใช่ครับ ก็จะได้ไปนอกจากนักฟุตบอลหรือทีมที่ได้เป็นแชมป์แล้วยังมีตัวแทนสนามในสิบเจ็ดสนามเนี่ยจะมีสี่สนามนะครับที่จะได้ร่วมเดินทางไปกับเรา <laughs> แค่แค่นี้นักฟุตบอลที่ไปก็ happy มากแล้วก็อยากจะกลับมาเตะอีกนะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่ใช้เงินซื้อไม่ได้นะครับในการไปดูฟุตบอลที่สนามเวมบลีย์เกาะขอบสนามได้เจอนักฟุตบอลระดับโลกตัวเป็นๆอันนี้ต้องถามครู supporter เปิดรับสมัครยัง
สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิงหา
สิบเอ็ด สิงหาเปิดรับสมัครก็ปีนึงก็รับสองร้อยห้าสิบหกทีมถ้าสนามหนึ่งเต็มก็ไปเข้าอีกสนามหนึ่งได้ฮะ
First come first serve ครับใครมาก่อนก็สมัคร
ใช่
สิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดสิงหาครับสิ้นเดือนก็
สิงหาครับ
CarabaoCup เป็นจากที่เราจัดมาปีแรกจนนี้เป็นปีที่สี่มันมีความยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยการสนับสนุนจากสื่อยักษ์อย่างไทยรัฐแล้วก็มาตรฐานที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เราได้ยินว่าเฮ้ยเขาทำจริงเขาเอาจริงทำให้ทุกคนที่เข้ามาแข่งกับเราเนี่ยรู้สึกว่าเอออันนี้อันนี้แฟร์อันนี้ได้มาตรฐานครับเราก็ได้การสนับสนุนและได้รับการติดตามอย่างมากมายและที่สำคัญคือพอทุกคนทราบว่าเฮ้ยมาเล่นเกมนี้นัดชิงเนี่ยคนที่ได้แชมป์ได้ไปถึงอังกฤษนะก็เป็นสิ่งที่มีความน่าสนใจมากก็ใครสนใจเชิญเลยครับมาเลยเต็มที่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ